เปิดมูลค่าชุดไทย แพทริเซีย สวมใส่เข้าพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์ ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวแล้วสำหรับแพทริเซีย ธัญชนก กู๊ด ดาราสาวเบอร์ต้นแถวหน้าเมืองไทย ที่ตอนนี้เป็นว่าที่เจ้าสาวของแฟนหนุ่มไฮโซโน้ต-วิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ ที่จะแต่งงานกันวันที่ 22 ธันวาคม 2565 ที่จะถึงนี้ และก่อนหน้านี้ก็ได้จัดปาร์ตี้สละโสด เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงร่วมงานปาร์ตี้สละโสดอย่างคับขัน ซึ่งล่าสุดสาวแพทริเซียสวมใส่ชุดไทย สีวลัย สีขาว งาช้าง ชมพู จากแบรนด์วนัทเฟิร์ส และวนัทกูตู เพื่อนเข้าพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สำหรับชุดนี้มีมูลค่าสูงถึง 800,000 บาท ในทั้งนี้ทางห้องเสื้อได้มีการออกแบบลวดลายขึ้นมาใหม่ และจดทะเบียนที่เรียบร้อย โดยตั้งชื่อว่า ธัญชนกกู๊ด อีกด้วย